คูบิวตี้
อะไรนะ
อ๋อเปล่าครับ ขอขอโทษด้วยครับ เรื่องไร้สาระนะครับ
พูดมา
บนโลกมนุษย์ได้ยินมาว่าจะเรียกคนที่เหมือนท่านรูบี้ว่า คูบิวตี้นะครับ ท่านรูบี้
คี รับการลงโทษซะ
ครับ
構って。甘えて。見つめて。キスして。
เดียสอลวนรักจากฟากฟ้า
どうしてだかわかりません。わからないわからない。理由なんか後付けて後付け後付けて。あなたに惹かれて私のときめき回路曲がり出した。真面目なのではなくてきっと素直になれないだけ。あなたが望むことはすべてわかります。I'm your slave あなただけは特別だから何でも言ってください。 I'm your slave あなただけを守るために私はここにいます。
ขอบคุณนะครับที่ซื้อโทโรมากุโร่นี่ตั๋วเสี่ยงโชคครับ
อ๋อคือว่า อันนี้มันอะไรกันเหรอคะ
<laughs> มิวจังอะนะเป็น Dears ก็เลยไม่รู้จักละสินะครับนี่ก็คือสิ่งที่แสดงความขอบคุณจากทางร้านค้าใช้สลากเนี่ยไปเสี่ยงโชคได้ยังไงล่ะครับ
สลากเสี่ยงโชค บอลสีทองเหรอคะ
ครับเสียใจเลยนะครับได้รับกระดาษทิชชู่ปลอบใจหนึ่งห่อครับ
นี่เดี๋ยวสิยะฉันได้แบบนี้ไปตั้งหกสิบสี่ครั้งแล้วนะ
พวกเราน่ะเป็นผู้มีอุปการะคุณของย่านการค้านี้เลยนะแล้วแบบเนี้ยมันมีด้วยเหรอยะ
เอาเถอะนะเหมือนที่เขาว่าคำทำนายก็มีถูกบ้างมีพลาดบ้างนั่นแหละ
ให้ตายสิไม่ได้มาขอให้ดูลายมือสักหน่อย
มีรางวัลใหญ่ๆใส่อยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเธอ
คือว่าขอรบกวนหน่อยค่ะ
อ้าวมีจังนี่นา
เออยังไงดีล่ะคือหนูได้ใบเนี้ยมาจากคุณคนขายปลานะคะ ให้หมุนสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วจ้าหมุนติ้วติ้วติ้วไปเลยนะจ๊ะ
น่าตื่นเต้นจังเลยนะคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็
มิวจังลูกบอลออกมาแล้วออกมาแล้ว เอานี่
อ๋อเอาบอลสีทองเหรอคะ
ออกมาแล้วรางวัลใหญ่แตกแล้ว
โอ้โหแตกแล้วอะ รางวัลใหญ่ก็เริ่มแตกแล้ว
โอ๊ยทำยังไงดีคะเนี่ย น้ำพุร้อนอาตารุสตูดิโอบัตรสำหรับครอบครัวสามารถใช้บริการได้ถึงสี่ท่านงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ไปด้วยกันสามคนกับคุณตาคุณยายได้อะสิ
เฮ้ยไม่เบาเลยเนี่ยฮะร้านเมเฮล
อ่าประสบการณ์ภายในก็จอดสามสิบปี เกแค่ทริคแค่นี้ของหมูหมู
ขอประทานโทษด้วยค่ะ
อ๋อ ขอร้องล่ะ แรงอีกหน่อย
นี่มันอะไรกันคะ
ขอช่วย
นี่คุณเรนท้องฟ้าก็ยังไม่มืดเลยมานั่งดูอะไรแบบนี้กันล่ะคะเนี่ย
เอ วีไง
เอ วี
ไปเจอมันอยู่ที่ใต้อ่างล้างจานน่ะ
นั่นมันของที่ซ่อนไว้ไม่ใช่เหรอ
เรนน่ะศึกษารสนิยมของทากิยะกับวิธีปฏิบัติของมนุษย์จากหนังเอวีอยู่
ถ้าอย่างนั้นท่านอิคุฮาระก็ชอบคนอกโตๆสิ
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะแต่แบบนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้
แหมจะมีเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
เทคนิคเนี้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะเนี่ย
เอาของแบบนั้นไปใส่ตรงนั้นด้วย แหมมันช่างเป็นเทคนิคที่ผาดผลอะไรเช่นนี้นะโอ้ยตายหมุนอยู่ด้วยล่ะนี่มันอะไรกันล่ะคะเนี่ยเรื่องแบบนั้นนะนะมัน
โอ้ยยังเหรอข้างในมันลึกนะ
เฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยเอออะไรอ่ะ เรนฉันซื้อข้าวเย็นมาให้แล้วนะ
กลับมาแล้วเหรอทาเคยะ
เออ ขอรบกวนด้วยค่ะ
มิว ทำไมอยู่ในตู้เก็บของล่ะ บ่อน้ำพุร้อนอาตารุสตูดิโอ อ๋อ บ่อน้ำพุร้อนที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เองสินะ
คือว่าดิฉันน่ะได้มีโอกาสหมุนรางวัลเสี่ยงโชคในย่านการค้ามานะคะ
ของสมนาคุณเหรอ
อ๋อแล้วดิฉันก็หมุนรางวัลได้ลูกบอลสีทองมาด้วยล่ะค่ะ ลูกบอลสีทอง
เข้าใจแล้วล่ะ ไม่ต้องมาย้ำขนาดนั้นก็ได้
ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปที่นั่นด้วยกันกับคุณตาคุณยายนะคะ แต่ว่าโชคไม่ดีที่วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ทั้งสองท่านจะต้องเดินทางไปงานครบรอบวันตาย เออแต่ว่าถ้าไปคนเดียวมันก็ยังไงอยู่ ก็เลยให้การเที่ยวครั้งนี้เป็นการเรียนรู้ทางสังคมในฐานะเดียส เดี๋ยวมาชวนคุณเรนนะคะ
ทาเคยะ เรนไปได้หรือเปล่า
ก็ถ้าเรนอยากไปฉันก็ไม่ว่าอยู่แล้วอะ
<laughs> คุณเรนดีจังเลยค่ะท่านอิคุฮาระอนุญาตแล้ว
แล้วทำไมเรื่องแบบนี้ต้องมาขออนุญาตฉันด้วยล่ะ
ไม่ได้ออกไปข้างนอกกับทาเคยะตั้งนานแล้วนะเรนดีใจจังเลย
เออเออเออ
อืม แล้วนี่ก็เป็นตั๋วแบบครอบครัวด้วยเขียนว่าใช้บริการฟรีได้สี่คนใช่ไหมคะ
ฮะให้ฉันไปด้วยเหรอ
ก็เป็น host family ของคุณเรนนี่นามันก็แน่อยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังไปได้อีกหนึ่งคนนะคะ
เรนน่ะอยากจะชวนเนเนโกะไปด้วยนะ
คุณอิซุมิงั้นเหรอเป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ อุตส่าห์ได้ไปทั้งทีถ้าไปกับผู้หญิงก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้ว
ผู้หญิงดีกว่างั้นเหรอ
มันก็แน่อยู่แล้วล่ะค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เออ ที่พูดเนี่ยหมายถึงใครงั้นเหรอ
มีอะไรเหรอลูกแมวน้อย จ้องหน้าผมแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวก็กลายเป็นกระต่ายตาแดงหรอกนะ <laughs> เยอะกะแล้ว ถ้าหน้าตาไม่ดีภาพก็ออกมาไม่ดีด้วยนะ เออเออเออ
นี่รู้จักด้วยเหรอไอ้ที่เรียกว่าสปารีสอร์ทอะ
คุณอิซุมิก็ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
ไปเถอะเนเนโกะไปได้ถึงสี่คนเชียวนะ
อืมนานๆทีก็ดีเหมือนกันน่ะ เออ ถ้าอย่างนั้นอีกคนก็ ทาเคยะน่ะไปด้วยงั้นเหรอ
อืมพอไปมาๆมันก็กลายเป็นอย่างนั้นนี่นา
มีแบบอาบรวมด้วยหรือเปล่านะ
มีด้วยเหรอ
ทาเคยะอาบรวมคืออะไรเหรออร่อยหรือเปล่าเรนอยากกินบ้างจัง
ให้ตายสิไม่ว่าคนนี้หรือคนนั้นก็เถอะเป็นอะไรกันนะจริงๆเลย
อ๋อ นี่เราลืมถอดแว่นอย่างนั้นเหรอเนี่ย เออ
เนเนโกะโทษนะพอดีอ่างที่ห้องมันพังน่ะ
ทะคิทาคิยะ
แค่ไปสำหรับสองคนจริงๆด้วย
อ้า
มีอะไรเหรอเนเนโกะ
ท ทำไมล่ะ ททาคิยะ
ที่ตอนเด็กๆยังอาบด้วยกันบ่อยๆเลยนี่
นั่นมาสมัยเด็กๆนะแต่แต่ตอนเนี้ยมัน
ฉันน่ะ ชอบเนเนโกะมากนะเนเนโกะล่ะ
จะ จะ อ่างอาบน้ำมันไม่ใช่ที่นอนนะ
บ่อน้ำพุร้อนเนี่ยมันมีดีตรงไหนกันนะ เอาเถอะแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าอ่างอาบน้ำแคบๆแบบนี้แหละนะ เออ ทำไมนางแบบชุดว่ายน้ำถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ทาเคยะ ในหนังสือลามกที่ทาเคยะชอบอ่าน ก็ลงเรื่องบ่อน้ำพุร้อนอาตารุสตูดิโอด้วยนะ ว่าแต่บ่อน้ำขนาดใหญ่เนี่ย มันใหญ่แค่ไหนเหรอ
อืมก็ประมาณหนึ่งห้องเรียนได้มั้ง
แบบนี้ว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะจะได้ทำแบบนั้นน่ะ ไง ทำไมเธอถึงเข้ามาได้ดีได้ล่ะนี่นี่ฉันฉันเหม่อไปนานขนาดนี้เลยเหรอ
รู้สึกอีกแล้ว
เอาเอาไปนะ
ให้ปรนิบัติไหมทาเคยะ
เออเออเออหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่ารู้สึกถึงความร้อนนะ ให้เป็นหน้าที่เรนเธอ
เออ
ไม่พลาดแน่ๆ เรียนรู้จากฉากอาบน้ำในหนังเอวีเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นก็ต้อง
หยุดนะพอสักที
นัสึกิเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วหรือยัง สุดสัปดาห์เนี่ยเราจะกลับญี่ปุ่นกันแล้วนะ
รู้แล้วล่ะค่ะ อืมที่สำคัญนะนะถ้ากลับไปแล้วพี่จะต้องกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งสินะ
อืม จะว่าอย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับทาเคยะคุงด้วยนะ แถมตอนนี้ก็ยังอยู่กับคุณมนุษย์ต่างดาวอีกด้วย คงไม่ได้หรอมั้ง
โอ้ยไม่นะยายมนุษย์ต่างดาวจอมป่วนแบบนั้นน่าจะเอาไปโยนทิ้งที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ ยายนั่นน่ะคงวางกับดักพี่แล้วตูดจากนั้นก็ตูดเสร็จแล้วก็ตูดแล้วก็ตูดอย่างง้นอย่างนี้กันแบบนั้นแล้วก็เอออุ้ย
เด็กอย่างลูกน่ะ ไปจำเรื่องแบบนี้มาจากที่ไหนกันล่ะฮะ
คือคือคือว่าแม่คะเดี๋ยวก่อนสิคะ
ฮารุมิบอมเบอร์
ทาเคยะ ทาเคยะ
เฮ้ยหนูหูหน้ารีบเข้านอนซะไป
พอเรนนึกถึงเรื่องไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้แล้ว ก็ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยล่ะ
เธอไม่ใช่เด็กก่อนไปทัศนศึกษานะ
สุดยอดเลยทาเคยะ อ่างอาบน้ำแบบพาโนรามาเนี่ยมองเห็นท้องฟ้าด้วยล่ะ แต่ว่าเหมือนจะมองจากข้างนอกไม่เห็นนะนี่แปลกจังเลยอะ
ยายเนี่ยตื่นเต้นอยู่ได้แล้วแถมไม่ยอมให้ฉันนอนทุกคืนเลย
ตั้งหน้าตั้งตารอถึงขนาดนั้นเลยเหรองั้นวันนี้สนุกให้เต็มที่ดีกว่านะ เรน
เออ
ถ้าง่วงนอนถึงขนาดนี้ก็ไม่ต้องอยู่จนดึกจนดื่นแบบนั้นสิไฟ
วันนี้จะต้องพยายามทำให้ท่านอาจารย์เอ่ยปากชมให้ได้เลยนี่ และเพื่อสิ่งนั้นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะนี่
ทาเคยะรถบัสมาแล้วนะ
ทุกท่านช้าจังเลยนะคะ
เฮ้ยโทษทีโทษที
ใช่แล้วคุณเล่นไงล่ะนี่ นี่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  ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะต้องจับได้แน่นอนเลยนี่
โอ้ยยิ่งกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ข้างในเนี้ยเป็นห้องอาบน้ำทั้งหมดเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นอกจากห้องอาบน้ำส่วนกลางขนาดใหญ่แล้วก็มีห้องแบบ jungle ห้องอาบน้ำไดฮิโนกิแบบสมัยเอโดะแบบโรมันแบบแช่เท้ากลางแจ้งแบบตุรกีแบบที่มีทรายแบบซาวน่าส่วนชั้นดาดฟ้าก็มีแบบพาโนรามาที่มีกระจกมองเห็นได้ด้านเดียวด้วยมีด้วยกันทั้งหมดแปดแบบเลยล่ะค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แค่เดินให้ทั่วก็เหนื่อยแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย
โอ้โห
ฉันจะเป็นผู้ชายคนเดียวสินะ เออ
โอ้โห
อะไรของเธอน่ะ บอกว่าผู้หญิงให้ไปฝั่งนั้นไง
คุณเรนฉันคิดว่าคุณหายตัวไปไหนซะอีกนะที่แท้คุณก็มาอยู่ที่นี่เองนะคะ
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เนี่ยอายแก่ใจบ้างไหมคะ
เรนน่ะทำอะไร
สงสัยจะจำสลับกันมั้ง
นั่นน่ะเด็ก
ผิดอีกนะคะ เฮ้ยสบายสุดๆเลยนะคะ อย่างกับว่าได้ขึ้นสวรรค์จนลืมโลกมนุษย์ไปเลยล่ะค่ะ
พูดอะไรที่ไม่เคยสมจะเป็นมนุษย์ต่างดาวอีกแล้วนะ
เนเนโกะ ดูนี่สิที่แห่งนี้น่ะมีสิงโตกำลังอ้วกแตกอยู่ด้วยแล้วนะ
แหม อย่างกับตาแก่ดื่มหนักที่กลับมาจากงานชุมนุมผู้สูงอายุเลยนะคะเนี่ย
เอ้ยประโยคแบบเมื่อตะกี้นี้ก็ด้วย
อ๋อเออหลับสบายจังเลยล่ะนี่ ที่นี่มันที่ไหนล่ะนี่
วันนี้เรามาที่บ่อน้ำพุร้อนอาตารุสตูดิโอที่เพิ่งเปิดใหม่อยู่ติดกับอ่าวกันนะคะ
ต่อไปก็แบบพาโนรามาที่อยู่ชั้นบนสุดค่ะอ๋อไม่สิห้องอาบน้ำ jungle ที่อยู่ชั้นสองนะมันน่าจะได้ผลดีกว่านะคะ เหมือนกับทาซึมิยาชิโร่
นั่นนะอ่านว่าริวงูโจตั้งหากแล้ว นี่นี่เรน
อะไรเหรอ
ไม่ไหวเลยคุณนี่แย่จริงๆเลยนะคะ
เรนน่ะรู้มาว่าที่ห้องอาบน้ำรวมเขาไม่ใส่เสื้อผ้ากันนะ
นั่นมันเฉพาะตอนลงอาบน้ำนะ
แหมปลาตัวใหญ่จังเลยล่ะค่ะว้าวว้าวว้าวเมื่อกี้สบตากับมันด้วยล่ะค่ะ
เออคือว่าปลาตัวนั้นมัน
<laughs> ทำไมตัวหญิงนี่ใหญ่ขนาดนี้วิเศษไปเลยสุดยอดไปเลยยอดยอดยอดว้าวว้าวว้าว
ทีปลาวานทำไมไม่รู้จักนะ เออ เรนรู้สึกไม่ค่อยสบายหรือเปล่าอะ
ทั้งที่อยู่กับทาเคยะแต่กลับเจอไม่ได้เรนก็เลยเหงาน่ะ
เหรอคิดเรื่องแบบนี้เองเหรอ
เนเนโกะนะไม่อยากจะอาบน้ำกับทาเคยะเลยอย่างนั้นเหรอ
เอออะไรกันนะจู่ๆก็ ฉันน่ะไม่ได้
เฮ้ยเอาเถอะจะว่าไปพักผ่อนคนเดียวมันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ บนดาดฟ้าเนี่ย ถ้าหากมองจากข้างบนก็จะเห็นเป็นแค่กระจกเงาแต่ว่าข้างในกลับให้ความรู้สึกเหมือนบอกกลางแจ้งเลยแฮะ เอ๊ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นคงต้องเข้าไปดูข้างในลูกเดียวซะแล้วล่ะนี่
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนอยู่นะ
อุ๊ยรู้สึกเจ็บคอยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
เพิ่งเคยเข้าห้องซาวน่าครั้งแรกสินะไม่ต้องฝืนอยู่ต่อก็ได้นี่
เรื่องแบบนั้นน่ะไม่ได้แล้วค่ะได้ยินมาว่าซาวน่าเนี่ยจะช่วยเรื่องความงามด้วยนะคะ
ก็ก็ได้ยินมาไม่ผิดหรอกนะแต่ว่า
แล้วถ้าจะให้ออกไปก่อนคุณเรนแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของดิฉันเลยนะคะ
ทาเคยะ
เอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอ้ยตายอีกก็ฮาระคงนี่นา
เออเออ
ชอบที่อาบน้ำสาธารณะเลยจ้าเสียงพูดออกจากก้องๆนะ
เออ เออ อะไรเนี่ย
ทาเคยะ
คุณเรนไม่ไหวแล้วเหรอคะ
ดีแล้วล่ะเรื่องแบบนั้นอย่าฝืนเลยนะ
<laughs> ดิฉันยังรู้สึกเฉยๆอยู่เลยล่ะค่ะ
มิว
ทำไมอาจารย์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะที่นี่มันห้องสำหรับผู้ชายนะครับอุ้ยจื้อ
อุ้ยตายตายอาจารย์เผลอเข้าห้องผิดนิดหน่อยนะจ๊ะต้องขอโทษเด็กๆด้วยนะคะ
ไอ้โจดนะ
ที่นี่คือห้องไดฮิโนกิที่ให้ความรู้สึกแบบสมัยเอโดะค่ะแขกทุกๆท่านต่างก็อยู่ในชุดยูกาตะ
โอ้ยรู้สึกร้อนอบอ้าวจังเลยวันนี้
ให้ความรู้สึกมากเลย
อ๋อย
ไม่มีผู้ชายหรือยังไงนะ น่าเสียดายจังเลย
ยูคาตะ แบบนั้นเหรอคะ
ยอดไปเลยนี่ปลาเยอะแยะเลยล่ะนี่
นี่หนูจ๊ะ
นี่
ที่นี่เป็นห้องอาบน้ำนะจ๊ะห้ามใส่เสื้อผ้าแบบนั้นสิ
เข้าใจแล้วล่ะนี่
อุ๊ยตายตาย
แบบนี้ใช้ได้ไหมนี่
ก็บอกแล้วยังไงแล้วว่าอย่าฝืนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ก็เพื่อความงามไงคะ
แล้วเรนล่ะ
นี่หนูจ๊ะจะออกไปใส่ลูกแบบนั้นไม่ได้นะทำไมไม่ใส่ยูคาตะล่ะ
ยุคตะมันคืออะไรงั้นเหรอนี่
งั้นก็ช่วยไม่ได้นะ ใส่นี่ซะแล้วค่อยไปยืมยูคาตะนะ
คุณตาขอบคุณมากค่ะนี่ นี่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 อ๋อเจอตัวแล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวก่อน
นั่นมันห้องผู้ชายนะครับ
โอ้โหอะไร
ที่นี่คือบ่อสำหรับแช่เท้ากลางแจ้งค่ะถ้าหากว่าหน้ามืดเพราะการแช่น้ำร้อนนานๆก็มาทำให้ตัวเย็นที่นี่ได้นะคะดูเหมือนว่าทุกๆท่านจะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ
เฮ้ยสบายตัวจังเลย
โอ้
ที่นี่มันห้องแบบรวมเหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอก
<laughs> รู้สึกแล้วรู้สึกแล้วสายตาอันแสนเจ็บปวดราวกับเข็มที่ถูกลับจนคมกริบของพวกผู้ชายทิ่มแทงเข้ามา อาฮะ
โอ้ my god
เจ้าใจเรนจังมากับอิคุฮาระคุงสินะ
เจอทาเคยะบ้างหรือเปล่า ได้ยินเสียงของทาเคยะเหมือนถูกใครทำร้ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ
โอ้ยช่างเป็นร่างกายที่ได้สัดส่วนไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะลืมไปเลยว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันครูชักตกหลุมรักซะแล้วสิ
จริงด้วย
ฮะ ทาเคยะ
เจอตัวคุณเรนแล้วนี่
เหรอ
ทาเคยะ
เกือบไปแล้วอ่ะ เหรอเออเรนตัวโอ้ย
ทาเคยะ
เธอนะเมื่อกี้ มาจากตรงนั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เออเออคือว่า
อะ
คุณน่ะคงเป็นเดียสินะคะทำไมเดียสถึงไปอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะเนี่ย
คุณเรนไปเดินเตร็ดๆที่ไหนคนเดียวอีกแล้วสินะเนี่ยให้ตายสิ
คนคนนี้กับคุณน่ะเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
คุณเรน
ทาเคยะ
ทาเคยะน่ะเป็นนายท่านของเรนเอง
เฮ้ย
ส่วนเรนเป็นทาสของทาเคยะไงล่ะ
นายท่าน ทาสเดียสนั่นเหรอคะ
ไม่ได้การแล้วค่ะ
นี่เธอน่ะพูดออกทีวีแบบนั้นได้ไงกันล่ะ
ใกล้เข้ามาสิคะกล้องซูมเข้ามาได้เลย
เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่นะคะ
มิว
รีบหนีไปตอนนี้เลยค่ะ
เออเออ
ทาเคยะกลับมาก่อนที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
ให้ตายสิอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่อยากมาที่นี่เลยสักหน่อยอ่ะ
โถ่คนอย่างคุณนี่มัน
อะไรเหรอ
ถ้าหากท่านรูบี้กำลังดูอยู่แล้วก็ ว้าวว้าว
ช่วยเรียกดูผ้าเช็ดตัว
แหมลมมันแรงนี่คะ เฮ้ยว้าว
ถ่ายไปถึงเมื่อไหร่ไม่ทราบเนี่ย ทำไมเดียสถึงไปอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะเนี่ย คนคนนี้กับคุณน่ะเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ทาเคยะน่ะเป็นนายท่านของเรนเอง ส่วนเรนเป็นทาสของทาเคยะไงล่ะ
นายท่าน ทาสนี่มันอะไรเนี่ยคะ
ทำไมถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ล่ะ
ก็นึกซะว่านี่เป็นบริการพิเศษในสถานที่ที่ไม่คาดคิดกันแล้วกันนะ
คี รับการลงโทษซะ
ครับ
พี่จ๋า หนูกลับมาแล้วจ้า
Let's go 明日もハッピー Go go 不思議なハッピーみんなみんないらっしゃい。ハッピーコスモス。きっと私のプワワは感じたんだね。それは天然だって偶然だって。飛んで飛んで騒ごう。ハッピーコスモス。絶対無敵でぽよよよん。間違えても気にしない。だったらなんとかなりそう。周りのことははいはい構わない。悪い空の彼方へときめき探して。高く高くね。スリー、ツー、ワンで行くんだよ。未来の地図はどこにもありません。だから元気な笑顔で進みましょう。 Go! Go!
ตอนต่อไปคือที่บ้านของท่านอิคุฮาระเหรอคะ
เรนก็อยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวตอนต่อไปจะขอสัมสอนด้วยล่ะนี่
และ แล้วมันคืออะไรงั้นเหรอ?